อะอะอาจารย์ ทำไมต้องทำอย่างนี้ล่ะ จอมยืนตัวสั่นถามกลับด้วยเสียงตะกุกตะกัก กระหังอาจารย์สวงสยะปากหัวเราะลั่น
ก็เพราะการกินคนมีวิชา มันเสริมความแข็งแกร่งให้ข้ายังไงล่ะ ข้าจะได้ไปเอาคืนคนที่มันทำกับข้า เอ็งก็เคยตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ไม่ใช่หรือ จำได้ไหม คืนนั้นเขาไล่ยิงมายังกับหมา ถ้าข้าไม่ช่วยไว้ เอ็งก็ตายกลายเป็นผีเฝ้าป่าไปแล้ว
แต่นั่นเพราะฉันไปขโมยควายเขาก่อน แต่สิ่งที่อาจารย์เลี้ยงศิษย์ไว้กินมันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องนะ
ถูกหรือไม่ถูก มันก็แก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว ส่วนเอ็งไหนๆก็รู้เรื่องนี้แล้ว ข้าก็คงไม่ต้องรอให้เอ็งเก่งไปกว่านี้ เพราะถึงข้าไม่กินเอ็งวันนี้ วันหน้าข้าก็กินเอ็งอยู่ดี เฮ้อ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 
พูดจบ กระหังอาจารย์สวงเหวี่ยงสากฟาดเต็มแรง จอมดีดผึงไปทางซ้าย หัวสากเฉี่ยวหัวไปกระแทกดินเสียงดังสนั่น พื้นยุบเป็นหลุมกว้าง
ไหน อยากจะลองวิชาไม่ใช่เหรอ มีอะไรดีก็งัดออกมา
อาจารย์สวงฟาดสากเข้าใส่อีก จอมกลิ้งหลบไปอีกที ตั้งหลักได้ก็เอามีดจิ๋วอีกแปดเล่มยกขึ้นจบศีรษะไล่บริกรรมคาถาเพื่อให้มันกลายเป็นมีดเพลิง สักกัสสะวชิราวุธัง เวสสุวรรณสะคทาวุธัง ยะมัสสะไนยะนาวุธัง อาลาวกะพุทธสันติ จอมซัดมีดออกไปเป็นลูกเพลิงพุ่งเข้าหากระหังนรก
โอ้ ไม่เบาเลยนี่หว่า
กระหังอาจารย์สวงกระโดดหนีขึ้นไปในอากาศ ควงสากหมุนเป็นจักรผัน ฤทธิเดชของมันตีมีดทุกอันให้หลุดกระเด็นไปทางอื่น
ดีไอ้หนู แต่มันยังดีไม่พอ เฮ้อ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  มีอะไรก็งัดออกมา
จอมตกใจที่มีดอาคมใช้ไม่ได้ผล รีบเด็ดใบไม้ขึ้นมวนทัดหู แล้วร่ายมนต์อีกบท พุทธังบังจักสุ ธัมมังบังจักสุ สังฆังบังจักสุ คเตสิทอหังปิตังนะมาชามิ กล่าวจบร่างของจอมก็เลือนหาย กระหังอาจารย์สวงกระพือปีกส่ายตามองหา พร้อมกับเชิดจมูกส่ายหากลิ่น
ฮันแน่ คิดว่าหายตัวแล้ว กูจะไม่รู้เหรอว่าอยู่ตรงไหน เดี๋ยวเถอะ กูจะเผาให้เป็นขี้เถ้าเลย
กระหังอาจารย์สวงบินโฉบไปทางซ้าย ทิ้งตัวลงที่หน้าต้นกระบก สะแยะปากร่ายมนต์ด้วยเสียงสูงๆต่ำๆเพียงครู่เดียว ดวงตาทั้งสองข้างก็แดงก่ำลุกสว่างเจิดจ้าขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมีไฟบรรลัยกัลป์อยู่ในนั้น กระหังตาไฟ จอมอุทานออกมาอย่างลืมตัว กระหังนรกสะแยะยิ้มให้ก่อนปล่อยเปลวไฟออกจากตา จอมรีบกระโจนหนีไปอีกทาง จนย่ามหลุดข้าวของภายในกลิ้งออกมา และหนึ่งในนั้นก็คือวัวธนูของขลังที่เพิ่งได้จากพระธุดงค์มาไม่นาน จอมไม่รอช้ารีบคว้าวัวอาคมขึ้นมาร่ายมนต์ทันที พุทธังเป็นโตโคทนุโกปิโสกะโอปะปาติกะธัมมัง เพียง ท่องจบก็ซัดวัวปั้นออกไป วัวดินปั้นธรรมดายืดขยายเป็นวัวหนุ่มล่ำสันมีชีวิต มันหล่นตึงไปประจันหน้ากับกระหังนรก หายใจฟืดฟาด ก้มหัวต่ำ ขาหลังตะกุยดินจนฝุ่นคลุ้ง พร้อมประจันบาน
เฮ้ย วิชานี้มึงได้มาจากไหนวะ
แต่แทนที่หนุ่มน้อยจะตอบ กลับสั่งให้วัวอาคมลุย
ถ้าคิดว่าแน่ก็เข้ามาเลย เดี๋ยวจะพ่นไฟให้เกรียมเป็นกุ้งเผาเลย เฮ้อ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 
กระหังอาจารย์สวงทะยานหนีไปในอากาศ พร้อมกับพ่นไฟออกเป็นสาย โดนหน้าวัวเฉี่ยวๆไปดอกหนึ่ง วัวอาคมเท่ๆกลายเป็นวัวคางดำในทันที ส่งเสียงร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด แต่มันก็มีเลือดนักสู้ วัวธนูปรับกลยุทธ์ใหม่ วิ่งซิกแซกเข้าขวิดคืนบ้าง ขณะกระหังนรกบินต่ำโฉบหลอกล่อ และคอยหาจังหวะฟาดสากสวน วัวธนูก็ปราดเปรียวเร็วใช่เล่น ไฟบรรลัยกัลป์จึงพลาดเป้า ไปโดนแต่ต้นไม้ใบหญ้าเสียเป็นส่วนใหญ่ แต่ถึงอย่างนั้นมันก็พลาดถูกไฟไหม้ดำเป็นแถบวิ่งขโยกเขยกช้าลงไปมาก จากวัวคางดำก็กลายเป็นวัวดำทั้งตัว จอมเห็นท่าไม่ดีจึงงัดสายสิญจน์ออกมาอีกอย่าง ตั้งจิตร่ายพระคาถา ก่อนจะเป่าพรวดออกไปกลายเป็นเชือกอาคมเส้นใหญ่ กระหังนรกกำลังโลมลันอยู่กับวัวอาคม จึงไม่ทันระวังตัว สายสิญจน์อาคมเลื้อยลัดลำตัวและแขนของผีกระหังอย่างรวดเร็ว
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
ผีนรกร้องตกใจ พยายามถีบขาทะยานหนี แต่มันก็ลอยขึ้นเพียงนิดเดียว ก็ตกลงมา เพราะปีกกระด้งถูกสายสิญจน์อาคมรัดไว้
ไอ้จอม ไอ้เด็กเนรคุณ ปล่อยกูเดี๋ยวนี้
ผีกระหังนรกคำรามลั่นอย่างคั่งแค้น พยายามสะบัดดิ้นให้หลุดจากพันธนาการ แต่ยิ่งดิ้นเชือกอาคมก็ยิ่งรัดแน่นขึ้นเรื่อยๆ กระหังอาจารย์สวงคุ้มคลั่งหนัก สาดไฟออกจากตาอย่างต่อเนื่อง แต่มันออกจะสเปะสปะอย่างควบคุมทิศทางไม่ได้ จังหวะนี้แหละ ขวิดมันเลยลูกพ่อ วัวอาคมเหมือนรู้งาน หายใจฟืดฟาดตอบสนอง วิ่งขยโยกเข้าหากระหังนรก แต่ยังไม่ทันจะถึงตัว มันดันพลาดถูกไฟบรรลัยกัลป์ของกระหังซ้ำอีก ดินที่โดนความร้อนเผามากๆ ในที่สุดก็แตกเป็นเสี่ยงๆ กลายเป็นแค่เพียงเศษดิน
เฮ้อเฮ้อเฮ้อไอเด็กเนรคุณ ถ้ามึงอยากถูกเผาเป็นตอตะโก ตามวัวของมึงก็เข้ามาเลย
กระหังอาจารย์สวงพูดไปหัวเราะไป แต่เหมือนจะเป็นการหัวเราะปลอบใจเสียมากกว่า เพราะตอนนี้ร่างของมันถูกพันธนาการอย่างเบ็ดเสร็จ จนหันหน้าไปทางอื่นไม่ได้แล้ว ขณะเปลวเพลิงก็แผ่วลงเรื่อยๆ ไม่ต่างจากไฟหมดเชื้อ ศิษย์ซึ้งในพระคุณของอาจารย์ที่ช่วยเหลือนะ แต่ก็ต้องจำเป็นต้องเลือกความถูกต้อง เพราะศิษย์ไม่อยากให้อาจารย์ไปสร้างเวรสร้างกรรมกับใครอีก จอมดึงมีดออกจากซองข้างเอว วิ่งก็เสียบร่างอาจารย์สวงเต็มแรง ร่างนั้นสะท้านเฮือก ครางโอดโอยด้วยความเจ็บปวด ก่อนจะล้มตึงไปกับพื้น นอนหายใจผะแผ่วอยู่ชั่วครู่ ก่อนจะสิ้นใจ จอมเดินเข้าไปหาทรุดลงนั่ง ยกมือไหว้ไปที่กลางอกของอาจารย์สวงเป็นครั้งสุดท้าย อโหสิกรรมให้ข้าด้วยนะท่านอาจารย์ เช้าวันรุ่งขึ้น หลังจากจัดการเผาร่างของนายโอม นายเข้มและอาจารย์สวงเรียบร้อยแล้ว จอมก็เดินทางไปยังหมู่กระท่อมบนเชิงผา พี่สมกับพี่คูณถามเขาว่าหายไปไหนมาทั้งคืน เขาโกหกว่าหลงป่าและแซงถามถึงท่านอาจารย์ โดยเขายังอยากให้ทุกคนรับรู้แต่ถึงเรื่องดีๆ เพราะนั่นคือสิ่งที่เขาอยากตอบแทนบุญคุณอาจารย์เป็นสิ่งสุดท้าย หลายวันต่อมา จอมตัดสินใจลาสำนักบนเชิงผา ปล่อยทุกอย่างให้มันเป็นเพียงอดีตอันลี้ลับต่อไป
ไป